ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ movenpick นะฮะตอนนี้เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะของน่ากินทั้งนั้นเลย
ทุกคนวันนี้เรามาดินเนอร์บุฟเฟ่ที่โรงแรม movenpick พัทยา หนีลูกมาสองคนค่ะ เปิดด้วยโซนอาหารญี่ปุ่นก่อนเลย แซลมอนกับทูน่า น่ากินมาก ดูแล้วสดสดโซนสลัดเขาจัดวางทุกอย่างได้น่ากินด้วยนะคะ มีผักให้เลือกเยอะมาก ของโปรดมีทั้งนั้นเลย
อันนี้นะฮะก็จะเป็นโซนอาหารไทยนะฮะจะเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารไทยก็จะมีข้าวข้าวผัดนะฮะผัดซีอิ๊วนะครับ
น่ากินมาก
ไทยก็มีส้มตำก็มีด้วยนะฮะ
มีส้มตำก็จะตำให้สดๆเลย ป้าบอันนี้เอาไปทานได้เลยเหรอคะ
ต้องใส่จานแบ่งไป
โอเคดีตักให้หน่อยนะ
ลาบก็มี
น่ากินมากค่ะคนตำก็สวยค่ะ
ครับอันนี้นะฮะก็น้ำซุปนะฮะแบบไทยๆก็จะเป็นต้มยำนะฮะ
เราไปใส่ไปทานกับพวกกุ้งกับพวกอะไรตรง่โน้นได้ดี
ใช ใช่ครับแล้วก็
ฝั่งโน้นเป็นต้มยำน้ำใสหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับตรงนี้จะเป็น lobster นะฮะซุป lobster ครับนี่เคี่ยวจนแบบว่าเหลวเลยนะฮะ
โอ้โห โอ้ ยังไม่เคยทานเลยเดี๋ยวต้องลอง
ต้องลองครับต้องลองนะครับ
นี่ก็มีโซนเด็กน้อยนะคะ มองข้ามไปไม่ได้ เด็กน้อยก็ต้องมีอาหารทานด้วย ดีมาดูตรงนี้กันค่ะ โอ้แจ่มมาก บีฟดีตักให้หน่อย
บีฟบีฟนะฮะ
เดี๋ยวจะมา ไปค่ะ ไปกันต่อ มีอะไรต่อคะ
อ่ามาในโซนของมีโซนของพาสต้าอีกนะฮะมีโซน
พาสต้าหรอ
ใช่อันนี้ก็ต้องรอคิวกันนะฮะรอคิวกัน
อ๋อ
โอ้โห มีลูกค้ามาต่อคิวสั่งพาสต้าเยอะมาก
อ่ะตอนนี้นะฮะก็มาถึงมุมทีเด็ดตรงนี้แล้วนะครับมุมซีฟู้ดเลยจ้า
จ้า เข้ามาจากว่าไงบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ครับมีหอยนางรมนะฮะ
โห น้ำจิ้ม มีทั้งกุ้งขาวแล้วก็กุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วแต่คนชอบ นี่ก็เป็นประเภทน้องหอยนะคะ อืม ชอบหมดเลยอ่ะ อันนี้ของโปรดีนะคะ
ไฮไลท์ของที่นี่ก็คืออาหารซีฟู้ดค่ะ ที่สดใหม่และน่ากิน คุ้มแล้วที่ต้องมาลองทานที่นี่ค่ะปิดท้ายด้วยของหวานหน้าตาคือสวยมาก อดที่จะหยิบไม่ได้จริงๆ
บรรยากาศดีมากแล้วก็เรามาช่วงนี้มีอากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยนะ
ใช่นั่งชิลมาก
พัดลมแรงใช่ลมเริ่มแรงมาก
ถ้าใครสนใจมาลองดินเนอร์บุฟเฟ่จะมีตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม หัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับรองอร่อยบรรยากาศดีมากค่ะ